สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หจก วี เค ไซเคิลนะครับ ที่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดหมู่สามบ้านนาหนาดตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะ ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่านะครับ ผมมาทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับ นะครับ การประสานนะครับจาก นะครับหจก วี เค ไซเคิลนะครับ ว่าจะไปนะครับ มอบนะครับ สิ่งของนะครับให้กับ นักเรียนนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จะไป อมอบให้กับ นักเรียนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ พ่อจะไปไหนครับวันนี้
อ๋อจะไปแจกของเด็กที่โรงเรียนบ้านนานา
อ๋อ ไปมอบสิ่งของให้เด็กนะครับ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวดูขอดูได้ไหมครับ
ครับดูเลยครับผม
ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่าก็เป็น สิ่งของที่จะไปมอบให้กับนักเรียนนะครับโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะครับพ่อ
บ้านนานา
โรงเรียนบ้านนาหนาดนะครับก็จะมี ข้าวนะครับแล้วก็มี เอ่อ ขนมนะครับ
มีผ้ามีเสื้อมีขนมมียาชุด
มียาชุดนะครับนี่นะครับ มียาชุดนะครับแล้วก็ มีเสื้อมีข้าวมีขนมยาชุดแล้วครับแล้วก็หมูยอนะครับที่น้องกีได้เตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบร้อยชุดนะครับถ้ามองด้วยสายตานะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็มี วอลเลย์บอลด้วยนะครับ วอลเลย์บอลนะครับวันนี้ก็หจก วี เค ไซเคิลนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านนาหนาดนะครับก็เป็นสะพานบุญนะครับในการมอบสิ่งของนะครับให้กับเด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านนาหนาดนะครับเดี๋ยวเรา รอไปติดตามชมนะครับว่าการมอบอสิ่งของให้กับนักเรียนนั้นจะมีภาพบรรยากาศยังไงบ้างนะครับผม อยากสอบถามคุณพ่อหน่อยนะครับว่า เอ่อ เราได้แรงบันดาลใจอะไรนะครับถึงเปิดร้านรับซื้อของเก่าครับ
อ๋อ ก็ไม่ ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรหรอกก็ ลองลองทำดูนะ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนทำไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ทำเลยครับ
เมื่อก่อนทำอะไรครับ
เมื่อก่อนก็เป็น ค้าขายธรรมดาแหละ
อ๋อครับผม
มีทำไร่ทำนาทำอะไรปกติ
ครับแต่ว่าเข้ามาดูในนี้แล้ว มองเห็นถ้าคนมองข้ามก็เหมือนเป็นขยะไม่มีค่าเนาะ
ครับ
แต่พอมาถึงตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันมีค่าขึ้นนะครับ
ครับ
เปลี่ยนขยะเป็นเงินได้นะครับผม
ใช่ครับผม
ก็อยากฝากไปถึงคนที่กำลังหาอาชีพอยู่ไหมครับ
อ๋อก็ทำได้เลยครับไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากนะครับ
ครับแค่รู้จักแยกอะไรเป็นเหล็กเป็นกระดาษเป็น มีเนียมเป็นหลายๆอย่างต้องแยกให้เป็นเป็นอย่างเป็นอย่างไป
อ๋อแยกคัดแยกก่อน
ครับผม
อย่างกระดาษนี้ตอนนี้เราซื้อกิโลละเท่าไหร่ครับตรงที่เราเห็น
กระดาษตัวนี้ก็บาทตัวนี้เป็นกระดาษสีเขาเรียกว่ากระดาษสี
อ๋อนี่คือกระดาษสีแบบรวมใช่ไหมครับ
ครับผม
กิโลละบาทนะครับตอนนี้
บาทบาทบาทกว่าๆนิดหน่อย
อย่างขวดนี่แหละครับกิโลเท่าไหร่ครับ
ขวดเศษแก้วก็โลนึงบาทบาทกว่า
อ๋อ ก็มีแก้วมีเหล็กมีกระดาษ
ครับผม
อลูมิเนียม
เงียบ
สแตนเลส
ครับ
นะครับแต่มองมองไปดูแล้วมันมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับมีทั้งเครื่องอ่า เครื่องยนต์เก่าอะไรนี่ก็เอามาขายได้ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ
ก็เราตีราคาเป็นเป็นเหล็กเป็นอะไรไป
อ๋อเป็นเศษเหล็ก
เป็นเศษเหล็ก
ครับผม ก็ ผมพาชมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับหลังจากที่เราไปทำบุญเสร็จก็มาเรียนรู้อาชีพเกี่ยวกับการคัดแยกขยะเพื่อจำหน่ายนะครับให้เป็นอีก รายได้หนึ่งแล้วก็อาชีพหนึ่งนะครับที่ทุกคนมองข้ามนะครับก็ขอขอบคุณพ่อเขียนนะครับที่ให้ข้อมูลในเรื่องของ การ คัดแยกขยะและการรับซื้อขยะนะครับก็ท่านไหนสนใจนะครับที่อยู่ใน อำเภอใกล้ๆข้างเคียงนะครับอำเภอนาแกธาตุพนมนะครับ
ครับ
ก็แวะมานะครับ ขายนะครับ
ครับ
ขยะได้นะครับคือพ่อเขียนเราก็รับซื้อรับซื้อทุกวันเหรอครับ
หยุดวันพระครับผม
อยู่วันพระนะครับผมก็
หยุดทุกวัน
หยุดแค่วันพระนะครับรับซื้อนะครับ ขยะทุกชนิดเลยนะครับในราคายุติธรรมนะครับก็มาใช้บริการได้นะครับที่ ร้าน อะไรนะครับพ่อครับ
พี เค Cycle
วี เค Cycle นะครับอยู่เส้นนาแกธาตุพนมนะครับ
ตรงข้ามตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนา
ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนานานะครับหยุดทุกวันพระนะครับก็ขกราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับนี่ก็เป็นเศษเหล็กนะครับที่สามารถนะครับเอามาคัดแยกแล้วก็จำหน่าย ขายได้นะครับตรงนี้นะครับสิ่งที่เรามองข้ามนะครับที่ว่ามันไม่มี คุณค่านะครับอันนี้ คือเงินนะครับเงินทั้งนั้นเลยนะครับที่กองอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็นะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้นะครับโดยการแยกขยะก่อนนะครับแยกขยะที่เราคิดว่ามันไม่มีค่านะครับแยกประเภทก่อนนะครับหลังจากนั้นก็สามารถเอามานะครับ ขายได้นะครับในร้านรับซื้อของเก่าทั่วไปนะครับหรือท่านไหนที่อยู่ นะครับในอำเภอธาตุพนมนะครับอำเภอนาแกนะครับ ก็สามารถมา ขายได้ที่นะครับบ้าน ร้าน วี เค นะครับไซเคิลนะครับ ร้านอนุ ร้านพ่อเขียนนะครับ เส้นไป เส้นไป นาแกธาตุพนมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเศษเหล็กนะครับ ที่ เอามารีไซเคิลนะครับแล้วก็ ขายได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องอัดเหล็กนะครับตรงนี้นะครับผม เครื่องอัดเหล็กนะครับอัดมาเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็ ส่งไปขายตามโรงงานนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะมีคลิป ดีๆให้รับชมทางช่อง กาแฟกกกอกนะครับกดติดตามในคลิป ต่อไปนะครับ วันนี้น้องกีขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ